ชิมช้อปใช้เฟสสามมาแล้ว มาดูรายละเอียดต่างๆกันครับ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอ มาตรการชิมช้อปใช้เฟสสาม ขยายผลจากมาตรการเฟสหนึ่งและสอง ซึ่งจากการติดตามรับฟังความเห็นได้ผลตอบรับที่ดี และมีข้อเสนอจากผู้บริโภคและประชาชนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ที่ต้องการ ให้รัฐบาลขยายผลมาตรการชิมช้อปใช้ต่อไป โดยมาตรการเฟสสามจะมีรายละเอียดยังไงกันบ้าง มาดูรายละเอียดตามนี้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็มาดูตรงเงื่อนไขการเข้าร่วมมาตรการชิมช้อปใช้เฟสสามก่อนนะครับผม ก็ข้อแรกนะฮะ เป็นบุคคลสัญชาติไทยมีบัตรประจำตัวประชาชน ข้อที่สอง มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ณ วันที่ลงทะเบียนนะครับ ข้อที่สาม มีโทรศัพท์มือถือที่สามารถเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ และมีอีเมลนะครับ ส่วนรายละเอียดของชิมช้อปใช้ในเฟสที่สามนะฮะ จะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีการแจกเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับผม ในส่วนของ หนึ่งพัน บาทนี้ตัดออกไปได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือกระเป๋าที่สองนะฮะ ในส่วนของเงินกระเป๋าที่สอง เป็นเงิน cashback หรือว่าสิทธิ์รับเงินคืน สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเฟสที่สองก็ได้รับสิทธิ์นี้ไปแล้วนะครับ ก็เฟสที่สามก็มีสิทธิ์นี้ต่อนะฮะ แต่ไม่ได้รับ หนึ่งพัน แล้วนะครับผม แล้วก็การใช้จ่ายก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็ในวงเงินไม่เกิน สามหมื่น บาทก็จะได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในวงเงิน สามหมื่น บาทขึ้นไปและแต่ไม่เกิน ห้าหมื่น นะฮะ ก็จะได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชิมช้อปใช้เฟสสามเนี่ยจะเปิดให้ลงทะเบียนเป็นจำนวน สอง ล้านสิทธิ์นะครับ แต่จะต้องเป็นผู้ที่ยังไม่เคยสมัครนะฮะ ไม่เคยสมัครเฟสหนึ่ง เฟสสองเลย หรือคุณเคยสมัครแล้วแต่ไม่ได้ใช้สิทธิ์หรือว่ายังไงนะฮะ หรือคุณพลาดสิทธิ์นั้นไปแต่คุณสมัครแล้วยังไงก็ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นคนที่ยังไม่เคยสมัครเท่านั้น ต้องเป็น บัตรประชาชนที่ยังไม่เคยสมัครเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเปิดให้ลงทะเบียนวันละ หนึ่ง ล้านสิทธิ์นะครับ ส่วนในส่วนของเวลาในการลงทะเบียนนะครับผมก็เหมือนในเฟสที่สองนะฮะ เหมือนกับเฟสที่สองเลยก็คือ หกโมงเช้าและก็หกโมงเย็น รอบละ ห้าแสน สิทธิ์นะครับ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนชิมช้อปใช้แล้วนะฮะ ก็คืออ่ะต้องบอกอีกทีว่าไม่สามารถลงได้แล้วครับ คุณอาจจะลงทะเบียนแล้วแต่คุณยังไม่ได้รับสิทธิ์ คุณอาจจะไม่สแกนหน้า อาจจะไม่ทำ ไม่ได้ยืนยันสิทธิ์หลังจากได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้ว อันนี้ก็ไม่ได้นะครับผม ต้องเป็นคนที่ยังไม่เคยสมัคร ไม่เคยเข้าเว็บชิมช้อปใช้ไปสมัครเลยเท่านั้นนะครับ แล้วก็สิทธิ์นี้นะฮะ ก็จะมาเพิ่มเติมในส่วนของผู้ได้รับสิทธิ์สามารถใช้จ่ายได้ทุกจังหวัดนะฮะ รวมถึงจังหวัดที่อยู่ในบัตรประชาชนของคุณฮะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยู่เชียงใหม่นะครับผม จังหวัดเชียงใหม่ คุณสามารถใช้สิทธิ์ cashback ในจังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับผม ก็คือสามารถใช้ cashback ได้ในจังหวัดที่คุณอยู่นะครับ ตามบัตรประชาชนเนี่ยสามารถใช้ได้นะ ซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยรอบที่หนึ่งและสองไม่สามารถใช้ได้นะครับสำหรับจังหวัดที่เหมือนในบัตรประชาชนอันนี้ใช้ไม่ได้ เฟสสามนี่ใช้ได้นะครับ แล้วก็เฟสสามในครั้งนี้นะฮะก็จะมีสิทธิพิเศษเพิ่มเติมนะฮะก็จะเป็นสามารถรวมค่าใช้จ่ายแพ็กเกจท่องเที่ยวได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นค่าที่พักค่าเดินทาง ตั๋วเครื่องบินในประเทศ และภาคบริการที่เกี่ยวเนื่องมาร่วมโครงการเพื่อรับเงินชดเชยคืนได้นะฮะจากเดิมที่แล้วไม่มีมาตรการให้เปิดร่วมรายการในส่วนของจ่ายจากแพ็กเกจท่องเที่ยวได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการสิทธิ์ให้เฉพาะผู้สูงอายุเท่านั้นเป็นจำนวน ห้าแสน สิทธิ์นะครับผมก็จากทั้งหมดนะครับเขาให้สิทธิ์สองล้านสิทธิ์นะครับผมแล้วก็กันเอาไว้ ห้าแสน สิทธิ์สำหรับผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับผมหมายความว่า ห้าแสน สิทธิ์เนี่ยจะเป็นผู้สูงอายุทั้งหมดเลยนะครับผมก็คือได้แน่นอน ห้าแสน รายเนี่ย ห้าแสน จะเป็นผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับ แล้วก็ มาตรการนี้นะฮะจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมเพื่อให้รองรับการใช้จ่ายในช่วงเทศกาลตรุษจีนสำหรับสิทธิ์เพิ่มเติมเหล่านี้นะครับผมผู้ที่ลงทะเบียนชิมช้อปใช้ในเฟสแรกแล้วก็เฟสสองเนี่ยจะได้รับสิทธิประโยชน์นี้ด้วยนะครับผมอ่าไม่ใช่ว่าเฟสสองเฟสหนึ่งจะไม่ได้รับอะไรแล้วนะครับผมก็จะได้รับสิทธิ์นี้ด้วยนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมสำหรับชิมช้อปใช้เฟสสามนะครับผมก็มาแจกแจงรายละเอียดเท่านี้นะครับสำหรับนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมก็ฝากยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปแจ้งเตือนของผมนะครับเผื่อผมจะลงเกี่ยวกับชิมช้อปใช้ในคลิปต่อๆไปก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ